ประเด็นต่อไปนี่นะครับอยากจะบอกว่าขอให้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าเด็กๆตัวเล็กๆที่บ้านเนี่ยถ้ามีอยู่ไม่ว่าเด็กผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็ต้องพึงสังวรไว้อาจจะเกิดอันตรายเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็กๆได้นะครับก็มีหนูน้อยวัยเกือบสองขวบซุกซนครับเล่นขับรถและเกิดไปกดปุ่มล็อกรถนะครับถูกล็อกเนี่ยนะครับมีการล็อกติดอยู่ภายในรถขณะพ่อกับแม่ลงจากรถไปแป๊บเดียวกู้ภัยก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยพ่อแม่โล่งอกครับ แล้วก็มีการนะครับด้านกู้ภัยเตือนนะครับหากให้เด็กอยู่ในรถเนี่ยก็ควรที่จะลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อป้องกันเด็กล็อกประตูรถเองครับ ได้เกิดเหตุการณ์เด็กติดอยู่ในรถยนต์ขึ้นอีกแล้วนะครับจากความชะล่าใจของพ่อแม่ที่คิดว่าลงจากรถแค่แป๊บเดียวรวมทั้งความซุกซนของเด็กที่ไปกดปุ่มในรถเล่นเนี่ยนะครับโดยเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีทุ่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับว่ามีเด็กติดอยู่ภายในรถยนต์กระบะซึ่งจอดอยู่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งริมทางคู่ขนานถนนลพบุรีราเมศเขตเทศบาลเมืองคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตรงข้ามกับตลาดพงเจริญ ทางหน่วยกู้ภัยจึงรีบไปช่วยเหลือครับ ที่เกิดเหตุพบมีรถกระบะอิซูซุตอนเดียวสีเทาทะเบียนผอพึ่งบอใบไม้เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสงขลาจอดติดเครื่องอยู่ครับ และมีเด็กชายอายุหนึ่งปีสิบเดือนติดอยู่ภายในรถ โดยเด็กกำลังนั่งเล่นหมุนพวงมาลัยนะครับอยู่ฝั่งคนขับไม่ได้มีทีท่าว่าจะตกใจอะไรครับและที่ปัดน้ำฝนก็ทำงานด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้น่าจะมาจากความซุกซนของเด็กที่ไปกดปุ่มภายในรถเล่นเนี่ยนะครับและไปโดนปุ่มล็อกประตูจึงล็อกทันทีครับ ซึ่งหน่วยกู้ภัยใช้เวลาไม่นาน โดยใช้เหล็กตะขอเกี่ยวปลดล็อกด้วยความชำนาญจึงเปิดประตูได้และพบเด็กชายคนนี้อยู่ภายในรถท่าทางที่ปกติไม่ได้ตกใจอะไรหรือว่าร้องไห้แต่อย่างใดนะครับพ่อกับแม่เนี่ยรีบเข้าไปอุ้มออกมาด้วยความห่วงใยนะครับแล้วก็โล่งใจในที่สุด จากการสอบถามนายสลาวุธเมฆสุวรรณครับซึ่งเป็นพ่อของเด็กบอกว่า ขับรถลงมาส่งภรรยาที่ทำงานแถวๆที่จอดรถอยู่และพากันลงไปทำธุระแป๊บเดียวปรากฏว่าน่าจะมาจากความซนของลูกที่ไปกดปุ่มในรถเนี่ยนะครับ ทั้งเล่นปุ่มต่างๆแล้วก็ไปล็อกเอาปุ่มล็อกรถเนี่ยนะและที่ปัดน้ำฝนซึ่งปกติจะพาลูกเดินออกมานะครับจากอำเภอเดินทางมาจากอำเภอรัตภูมิมาส่งภรรยาทำงานที่หาดใหญ่เป็นประจำทุกวันเพราะว่าเลี้ยงลูกเองครับและตามประสาเด็กที่ซุกซนชอบกดปุ่มนู่นนี่นั่นนะครับหรือแม้แต่ปุ่มแอร์ก็เคยเปิดปิดเล่นมาแล้วจึงอยากจะฝากเตือนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับว่าอย่าประมาทครับอย่าปล่อยเด็กไว้ในรถเพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้หากกู้ภัยนะครับไม่มาในทันท่วงทีก็อาจจะได้รับอันตรายแล้วก็กู้ภัยก็เตือนนะครับหากเด็กอยู่ในรถเนี่ยก็ควรที่จะลดกระจกลงเล็กน้อยครับเพื่อป้องกันการที่จะเด็กไปปลดกดปุ่มล็อกประตูและสามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับ อุทาหรณ์นะครับเกิดขึ้นได้บ่อยๆครั้งนะครับนำเรื่องราวข่าวสารมาเตือนสะกิดใจท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะคลี่คลายทั้งในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินลงไปได้ครับ